สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมสวิตนะครับผมนะเราวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน game Garena RoV นะครับ และเราก็จะมาสุ่ม skin อาสึนะกันนะครับ คือที่ผมอัดตอนเนี้ยคือผมสุ่มมาแล้ว สาม วันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สุ่มกันดีกว่า และลืมบอกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการเกลือแอนวิวนะครับผมไปดูคลิปการสุ่มเลยแล้วกัน
อ่า skin นี้นะของซานิสนะครับบรอดไนท์นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ โอเค แล้วก็อี
สีทองเถอะ
พีสองนะครับ เราได้ไปสุ่มกาชาดังการลอนป่านะครับ
สีทอง สีทอง
ของไอเดนนะ
สีทอง
ซึ่งก็เกลือเหมือนกัน
ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเกลือไหมก็โคตรจะเกลือเลยนะ ล้างไปค่อนข้างเยอะนะครับ ล้างไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าล้างห้าตู้นะครับ ชั้นหนึ่งนี่รอดชั้นเดียวนะ ที่เหลือล้างหมดเลยนะ ซึ่งก็โคตรเกลือเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skin กันดีกว่านะสำหรับ skin อาสึนะเนี่ยเราได้มาแล้วนะครับ ทางด้านของอาแสดงความรู้สึกนะ ท่าเต้นของอาสึนะเนี่ยผมจะมีท่าเต้นนี้ท่าเต้นเดียว นะท่าเต้นอันนี้ผมยังไม่ได้นะ อันนี้เป็นท่าเต้น skin อีโวนะครับ แล้วก็ ท่าเต้น mini heart ของบัตเตอร์ฟลายนะครับ ซึ่งท่าเต้นของอาสึนะก็จะอยู่อันนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้ อิโมจิอาสึนะนะครับ จะมีอาสึนะปวดหัวนะครับ แล้วก็มีอาสึนะโจมตีนะสำหรับครั้งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วจะมีเงเงนะครับ กดแล้วนะอะไรของเธอนะครับ แล้วก็เยี่ยมไปเลยนะ งั้นเราไปดูในโหมด นี่อันนี้เป็น skin เก่านะครับ ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ skin เก่าทำคลิปไปแล้วนะครับ skin ใหม่ก็ skin นี้นะครับ ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ rune ของผมนะครับ เป็น rune asuna นั่นเอง แต่ว่า rune asuna ผมยังไม่เต็มนะครับ ทางด้านของ rune asuna ของผมนะครับ นี่จะเป็นบวกพลังโจมตี สามสิบหกจุดสอง นะครับ พลังชีวิต สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อัตรา critical สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จากเกาะหกสิบสี่ นะ อันนี้ก็เป็น rune asuna ของผมนะครับสำหรับเซต item นะครับ ผมจะเล่นเซตนี้เลยนะครับ นี่เป็นเซตออกโซลิเวอร์นะครับ ป้องกันนะครับ รองเท้าต้านทานเวทนะ จอก่อฟ้านะครับ Broken Spear Omni Arm ดาบแดงนะครับ แล้วก็ตายเกิดนั่นเองนะครับ ทางด้านของพลังแฝงนะครับ ผมจะใช้เป็นทางด้านของ Endless Cycle นะครับผม แล้วก็เอาฮิวฟ้ามาด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเอาอันนี้นะ เพราะว่าเป็น เรียกได้ว่าสายค่านะครับ ก็เอาอันเมื่อกี้มานะครับ ตอนนี้อยู่แค่ commander นะฮะ ทีมเรานะครับมีมาลอดนะครับ มาลอดนะครับ น่าจะเป็น roam นะครับ ทางด้านของลอเรียลนะครับ น่าจะกลาง วิปเป็น carry นะครับ แล้วก็ฟลอเรนติโน off นะ ทีมมันนะครับ เวเลสน่าจะ off นะครับผม มาลอด roam นะ อลิเตอร์ อลิเตอร์น่าจะกลางมั้ง เพนป่านะครับ แล้วก็คาเฟนี่จะเป็น carry นั่นเอง ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะกลัวอลิเตอร์อยู่นะครับ เพราะว่ามันทำให้ผม combo แบบถ้าขังดีๆนะ ผมก็โดนตัด combo ได้ง่ายมากนะครับ ก็เลี่ยงการเจออลิเตอร์ไว้นะ อลิเตอร์โล่ตันด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมเพิ่งโล่ม่วงเมื่อกี้เลยนะ เล่นแต่โหมดสามสามนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวผมให้ดูท่าเต้นกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือท่าเต้นนะ จะเป็นการกระโดดนะครับ หมุนตัวแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตกลงมา โอเค อันนี้ก็คือท่าเต้นของทางด้านของอาสึนะนะครับ skin ใหม่นะครับ ซึ่ง skin เก่าเหมือนจะไม่มีท่าเต้นหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่มีในแคตตาล็อกนะครับ ฟันเป็นสีม่วงนะครับ นี่ฟันเป็นสีม่วงค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อาสึนะครั้งที่แล้วผมหมดไปแปดร้อยนะครับ ครั้งนี้นะหมดไป สามพัน กว่าบาทเลยนะครับ แพงมากนะครับ skill สองนะครับเป็นออโรราพุ่งออกไปนะครับ skill หนึ่งก็เป็นปัดนะครับ มีสีม่วงกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีอลิสโผล่ออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปัดให้ดูอีกรอบนะครับป้าบ นี่มีอลิสออกมานะครับ แวบหนึ่งนะครับ โอเค ฟลอเรนติโนเราเวทแดงนะครับ มาเราเราเดิน first blood นะครับ โอเคฟลอเรนติโนเรามากลางต่อนะ ฟาร์มช้าหน่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอา creep ตัวเล็กก่อน อเลเตอร์เนี่ยไม่น่าจะไหวมั้งผมไม่น่าจะได้นะ อาสึนะผมทำคลิปรีวิวไปยังอ๋อยังใช่ไหมอาสึนะปรับใหม่นะครับก็ถ้าฆ่านะมันก็จะเก็บ stack นะครับพอ stack ครบก็ ulti ได้สองครั้งนะครับไม่ใช่ ulti ดิ skill อะไรก็ได้สองครั้งนะแล้วก็ ulti นะครับพอ ulti เราฆ่าได้ปุ๊บเนี่ย ulti จะรี cooldown นะครับแต่ skill อื่นไม่รี cooldown นะครับมาเราเพิ่งซื้อของโลมาเนี่ย มาเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ให้เพื่อนก่อนแล้วกัน รอเลี้ยวอยากเข้านะครับ ไม่น่าจะได้นะผมดันไปโจมตีแท้งเลยดิ เอ้ยเอ้ยได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของมังกรดีกว่าเพนไม่น่าจะเอามังกรนะครับงั้นเราก็ตีมังกรไปเลย ไหนๆมาเราก็กลับบ้านทั้งทีนะครับคาเฟนี่ตัวเดียวไม่น่าจะมาเอามังกรได้อเลเตอร์มานะอเลเตอร์ก็ไม่มี ulti นะครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมาก นะ เพนมาเฮ้ย ที่มันได้มังกรนะฟอร์เรนปล่อยเลยเลยนะครับ ถ้า damage ไม่พอนะครับแนะนำให้ ulti ตอน buff ใกล้ตายอะไรอย่างนี้นะครับ ulti จะได้รี cooldown นะครับ นี่ครับมันจะมีหลอดข้างบนด้วยนะครับ คือถ้าปีกหมดเนี่ยก็คือมันจะไม่รี cooldown แล้วนะง่ายๆนะครับ เวเลสไม่น่าได้นะ ตีนกก่อนดีกว่า ตีใส่นกโอเคฟอร์เรนเราเวทแดงนะครับเจอเพนนะฮะฟอร์เรนเอาเพนได้เลย หนีไปนะครับได้ buff แดงเลย เอา creep เล็กสักตัวแล้วกัน เจอคาเฟนี่นะครับ ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่มี ulti เจอเลเตอร์อเลเตอร์ล็อกมาหลอดนะครับ มาหลอดมันโดดนะ เมื่อกี้ฆ่าอเลเตอร์ได้นะครับไหลได้อยู่ นะนั่นตัวอะไรนะฟอร์เรนเราตบเวเลสยับเลย นะ เวเลสตาย ถือว่าได้อยู่นะครับฟอร์เรนเรา เดี๋ยวเราเคลียร์ creep แท็ก creep ดีกว่านะ โอเค ยังไม่ห้านาทีนะ แต่ตีก่อนก็ได้ เจออเลเตอร์นะครับอเลเตอร์ไม่น่าจะกัน นะครับเดี๋ยวเราเอามังกรเล็กก่อนดีกว่า แรงมากเลยนะครับ asuna patch ใหม่เนี่ย อเลเตอร์รอดนะครับ รอดได้ เพนก็โดนรอเลี้ยวเราไล่อยู่นะครับ เพนไม่น่ารอดแล้วมั้งเจออย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเอาแดงก่อนดีกว่า นี่ครับ ถ้าหลอดนี่ ถ้าหลอดสีเหลืองหมดนะครับ พอเราฆ่าได้มันก็จะไม่ได้ ulti แล้วนะ มันจะไม่รี cooldown นะ แต่ถ้าฆ่าฮีโร่เหมือนมันจะรี cooldown ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็แปลว่าเราไม่สามารถไหลได้แล้วนะครับ ไหลได้แค่ ulti นะครับ นี่ ถ้าไอ้นี่ stack ครบนะครับ เรากด skill อะไรก็ได้สองครั้งนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะไม่รี cooldown ทุก skill แล้วนะครับ ตอนฆ่าคนหนึ่งได้นะ ทำให้เราไม่สามารถไหลได้ยาวๆนะครับ แต่ก็พอได้นะฮะ ขาป้อมไม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปเอา buff แดงดีกว่าเพนไม่อยู่ โอเค เพนน่าจะกำลังเดินมามั้งเอาคลิปตัวเล็กไปก่อนนะกันนะครับ มาหลอดน่าจะตาย โอเค เอาตัวเล็กก่อนเงียบ โอเค เดี๋ยวเรามาตีป้อมนี้กันนะครับ เกินห้านาทีแล้ว รีบๆตีเลย น่าจะได้ป้อมนี้นะครับ ได้เสร็จเราไปช่วยเพื่อนแก๊งต่อนะ เวเลสนะครับ ช่วยแก๊งหรือช่วยร้านเนี่ย มาปุ๊บได้คิวเลย โอเค stack ครบแล้วนะครับ อเลเตอร์จับได้นะ ผมจะไม่ไม่เข้าใกล้มันแล้วกัน เรามันจับตัวอื่นก่อนนะครับ วิบเราโซโล่มังกรนะครับ น่าจะได้มังกรนะ โอเค เพมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้สู้กับเพนเลยนะครับ ผมเจอเพนละ เพนหนีไปเลย damage ไม่พอนะครับ ถอยถอยมาหลอด อเลเตอร์มันมีจับเราไม่เข้า อเลเตอร์จับไปแล้ว โอเค ขอโทษนะมาหลอด ทีมเรามันน้อยกว่านะครับ ถอยก่อนแล้วกัน ตัวอะไรน่ะ รอเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> โดด โดดคีปลาอีก เข้าคีปลาก่อนแล้วกัน ฟอร์เรนเราเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับ น่าจะได้ไหม กลับไปแล้วนะครับ ยังไม่กลับเหรอ เดินมาแบบนี้น่าจะมีล็อกนะ ล็อกฟิปหน่อย อ้าววิปตาย ขอโทษ ถ้ามาช่วยวิปแต่แรกวิปไม่น่าจะตายนะ น่าจะได้นะ Damage พอแล้วนะครับ เราสามารถฆ่า creep แบบเร็วๆได้นะครับ ulti ก็จะ cooldown ไวนะครับ cooldown เสร็จเลยนะ นี่ ulti cooldown เสร็จเลยนะ ปั๊บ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 แหละ โอเค อ่า บัตเตอร์ไฟเนี่ย ต้อง พึ่งจังหวะนิดนึงนะครับ ห้ามเปิดคนแรก บัตเตอร์ไฟเป็นตัวที่บางด้วยนะครับ ต้องรอเพื่อนแบบทำตัวหนึ่งเลือดต่ำกว่าครึ่งอะไรเงี้ยนะ นี่ เช่นเพื่อนเข้าแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าตามได้เลย อัปเดตแล้วก็พอไหลได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ไหลแบบเก่าได้นะครับ จับแล้วหนีทำไม ตายหมดทีมเหรอ ยอมแพ้เลยเหรอ ฟอร์เรนได้ เอ็ม วี พี นะครับ เฮ้ย เออ ผมยังไม่ได้ให้ดูเอฟเฟกต์ recall ของอาสึนะเลย แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ พอเล่นป่านะครับ ได้ที่สามอ่ะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ recall ของอาสึนะกันดีกว่า นะฮะ ไปเราไปดูเอฟเฟกต์ recall กัน ตอน recall นะครับอาสึนะนะครับ จะเปล่งแสงออโรราออกมาแบบนี้นะครับ เก็บดาบนะครับ มีรูปออโรราด้วยนะ นี่แล้วก็เป็นการลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยมากเลย นะครับเอฟเฟกต์ recall ของอาสึนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ต่างๆกันเลยนะ แบบชัดๆนะครับ skill หนึ่งนะครับ เป็นการปัดเหลืองม่วงนะครับ แล้วก็มีอลิสออกมาด้านหลังนะครับ รอบๆเป็นออโรรานะครับ skill สองนะครับ เป็นการฟันสีเหลืองออกไปนะครับ มีออโรราด้านบนด้วยนะ อ่า พื้นแตกนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับเอฟเฟกต์นี้ ulti นะครับ เป็นการกระโดดเข้าไปฟาบมีปีกนะครับ มีรูปปีกขึ้นสูงนะครับ และอาสึนะก็จะมีปีกอยู่ด้านหลังนะครับ แต่จะไม่เหมือนคิริโตะนะครับ ที่ปีกมันจะอยู่ได้จนกว่าจะตายนะครับ แต่ว่ามันจะมีเวลานะครับ เช่นพอโดดแล้วนะครับ มันจะมีเวลานะครับ ถ้าเราฆ่าได้ภายในเวลานะครับ ulti ก็จะรี cooldown นะครับ <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ซาโยนาระครับ